สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ด่วนทีมชาติไทยจ่อโดนปาดหน้าคว้าตัวอิชิอิ ทีมชาติไทยของพวกเราอาจหมดสิทธิ์ดึงอิชิอิคุมทีมจ่อโดนทีมยักษ์ใหญ่เจลีกปาดหน้า โดยก่อนหน้านี้ทางมาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือระดับปรมาจารย์ได้แยกทางกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและประธานเทคนิคทีมชาติไทย จากนั้นอิชิอิได้เปิดใจว่ายังอยากจะคุมทีมชาติไทย ขอแค่ผู้บริหารยื่นข้อเสนอมา เจ้าตัวพร้อมพิจารณาทันที ล่าสุดมีกระแสมาแรงเป็นอย่างมากว่าทีมแกะเขาเหล็กคาชิมะแอตเลอร์จ่อปาดหน้าทีมชาติไทยคว้าตัวอิชิอิไปคุมทีม โดยทางอิชิอิได้โพสต์รูปคู่กับซิโก้ ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิค และที่ปรึกษาของทีมคาชิมะแอตเลอร์ หากกระแสข่าวลือว่ามาซาทาดะ อิชิอิไปคุมทีมคาชิมะแอตเลอร์ แฟนบอลไทยคงเสียใจไม่น้อย โดยก่อนหน้านี้ทางอิชิอิเคยคุมทีมคาชิมะแอตเลอร์มาก่อน และสามารถพาทีมคาชิมะแอตเลอร์คว้ารองแชมป์สโมสรโลก โดยนัดชิงชนะเลิศแพ้ให้กับรีมาดริดไป สองประตูต่อสาม ลือหนักบิ๊กไทยลีกสนดึงวีรเทพป้อมพันธ์ห้องเครื่องของทีมเมืองทองยูไนเต็ด ผนึกกำลังล่าแชมป์ไทยลีก สืบเนื่องมาจากฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ห้องเครื่องไดนาโมกองกลางคนสำคัญของทีมแบงค็อกยูไนเต็ดได้รับอาการบาดเจ็บ ในศึก เอ ซี แอล นัดที่ผ่านมาทำให้เจ้าตัวเข้ารักษาอาการผ่าตัด และพลาดช่วยทีมตลอดทั้งฤดูกาล โดยสถานการณ์ล่าสุดของแบงค็อกยูไนเต็ดตอนนี้ พวกเขาอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ไทยลีกเต็มตัว โดยแข่งไปแล้วเจ็ดนัดยังไม่แพ้ใคร มี สิบเก้า คะแนน มีแต้มเท่ากับจ่าฝูงของทีมอย่างการท่าเรือ เอฟ ซี แต่แข่งน้อยกว่า สอง นัด การที่แบงค็อกยูไนเต็ดสนใจดึงตัววีรเทพป้อมพันธ์ห้องเครื่องของทีมเมืองทองยูไนเต็ดเพื่อเข้ามาเสริมแกร่งในแดนกลางให้กับทีม และเข้ามาแทนที่ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์เพื่อล่าแชมป์ไทยลีกสมัยแรกของสโมสร ประวัติศาสตร์หน้าใหม่เตรียมจารึกฟุตบอลเดินสายไทย เตรียมดวลเบอร์สองของโลกวันนี้ ทีมฟุตบอลเดินสายไทยมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลรายการ ดับเบิลยู เอ็ม เอฟ World Cup สองพันยี่สิบสาม ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยฟุตบอลรายการนี้มี สามสิบสอง ทีม ทั่วทุกมุมโลกเข้าร่วมการแข่งขัน ทีมบางเกิก เอช ที ตัวแทนจากประเทศไทย ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ต้องพบกับโรมาเนีย ทีมอันดับที่สองของโลกวันนี้ โดยรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไทยกับโรมาเนียจะเตะกันวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที หากบางเกิก เอช ที ตัวแทนจากประเทศไทยทะลุเข้าถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย ประวัติศาสตร์หน้าใหม่เตรียมจารึก โดยนัดสุดท้ายของรอบแรกพวกเขาอัดแอลจีเรียทีมแกร่งจากแอฟริกาไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ